สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับภาษาไทยกับไอเดียแล้วก็น้องไอดอลค่ะ วันนี้นะคะไอเดียแล้วก็น้องไอดอลเนี่ยมานำเสนอสำนวนไทยค่ะที่ว่ากบในกะลาครอบค่ะ หรือบางคนก็จะเรียกสำนวนนี้ว่ากบในกะลานะ เราไปดูกันดีกว่าว่าสำนวนนี้มีที่มาแล้วก็มีวิธีการใช้อย่างไรกันบ้างค่ะ ไปเลย สำนวนไทยที่ว่ากบในกะลาครอบ หรือบางคนอาจจะเรียกสั้นๆก็ได้นะคะว่ากบในกะลาค่ะ มีความหมายตรงตามตัวอักษรเลยค่ะ คือหมายถึงกบที่อยู่ในกะลาที่คว่ำครอบตัวมันอยู่ค่ะกะลาคว่ำนะคะมีลักษณะเดียวกันกับขันหรือว่าชามคว่ำนั่นเองค่ะ ถ้ากบอยู่ในกะลาครอบนะคะ ขอบเขตในการมองเห็นของเขาก็จะแคบมากๆเลยถูกต้องไหมคะ นอกเหนือเสียจากว่าเขาจะออกมาจากกะลานั่นแหละค่ะ ขอบเขตของการมองเห็นของเขามันถึงจะได้กว้างมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำนวนนี้เนี่ยเลยเอาไปเปรียบกับคนที่มีวิสัยทัศน์แคบมาก หรือว่ามีความรู้ความคิดที่ไม่กว้างไกลนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือภาษาไทยกับไอเดียค่ะ ครั้งต่อไปจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องภาษาไทยอะไรมานำเสนอ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดหัวใจกด Subscribe ให้ไอเดียด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ